อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ สวัสดีครับ วันนี้น้องจริงใจจะพาทุกคนมารู้จักกับประเภทเงินฝากของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ เราไปรู้จักกันเลย
บริการเงินฝากของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮมีทั้งหมด หก ประเภท หนึ่ง วะดีอะห์กระแสรายวัน สอง มุดารอบะห์ร่วมลงทุน สาม เพื่อการศึกษา สี่ ยุวะษะกอฟะฮ ห้า ฮัจญ์และอุมเราะห์ และ หก เพื่อกุรบาน รายละเอียดแต่ละประเภทของเงินฝาก หนึ่ง วะดีอะห์กระแสรายวัน เปิดบัญชีครั้งแรกไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาท ฝากถอนได้ตลอดเวลาทำการ เป็นการออมเพื่อให้สหกรณ์รักษาทรัพย์ให้ โดยไม่ได้รับผลตอบแทนจากสหกรณ์ สอง มุดารอบะห์ร่วมลงทุน เปิดบัญชีครั้งแรกไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ฝากถอนได้ตลอดเวลาทำการ มีเงินปันผลให้แก่สมาชิก ทุกๆ สาม เดือน ตามไตรมาสของสหกรณ์ แต่เรามีเงื่อนไขนะครับ ต้องเหลือเงินในบัญชีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป คงไว้อย่างน้อย สาม เดือน สาม เพื่อการศึกษา เปิดบัญชีครั้งแรกตั้งแต่ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฝากเป็นประจำทุกๆเดือน ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฝากต่อเนื่องทุกๆเดือนครบ ห้า ปี สหกรณ์จะสมทบทุนการศึกษาให้ สามพัน บาท หกพัน บาท และ เก้าพัน บาท สี่ ยุวะษะกอฟะฮ เปิดบัญชีครั้งแรกไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาท ค่าธรรมเนียมแรกเข้า ห้าสิบ บาท สมัครสมาชิกกองทุนสวัสดิการสมาชิก หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาทตามอายุของสมาชิก เงื่อนไข สามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่แรกเกิด แต่ไม่เกิน ยี่สิบ ปี ฝากประจำทุกๆเดือน เดือนละไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาท เมื่อมีเงินในบัญชี หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป จะได้รับเงินปันผลทุกๆ สาม เดือน ตามไตรมาสของสหกรณ์ เป็นสมาชิกครบ หก เดือนตามเงื่อนไข จะได้รับเงินสวัสดิการจากสหกรณ์ อายุสมาชิกจะต้องครบ หนึ่ง ปี จึงจะสามารถลาออกจากการเป็นสมาชิกได้ ห้า เพื่อฮัจญ์และอุมเราะห์ เปิดบัญชีครั้งแรกไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ฝากครั้งต่อไปไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาท ไม่สามารถถอนกรณีอื่นได้ นอกจากเพื่อไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์เท่านั้น ฝากเงินในบัญชีเกิน หนึ่งหมื่น บาท จะได้รับปันผลเงินฝากเหมือนกับมุดารอบะห์ หก เพื่อกุรบาน เปิดบัญชีครั้งแรกไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ฝากครั้งต่อไปไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาท สามารถถอนกรณีทำกุรบาน และถอนเพื่อปิดบัญชีเท่านั้น
ค ครับ ทุกคนก็ได้รู้ถึงรายละเอียดต่างๆของแต่ละประเภทไปแล้วนะครับ อย่าลืมมาฝากกับเรานะครับ และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวกับพวกเรา น้องจริงใจรออยู่นะครับสำหรับวันนี้น้องจริงใจขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย
มีสวัสดิการสังคม